ทำความรู้จัก VTuber ถามมาต่อไป งั้นเริ่มเลยนะ 3 4 ชื่ออะไรคะ
มิโดริคาวะ ไคโตะ
ชื่อเล่นล่ะ
ไคโตะ
เป็น VTuber แบบไหนงั้นหรอ
ปีศาจในร่างมนุษย์
เกิดวันไหน
30 สิงหา
อายุล่ะ
2,000 ปี
เพศของคุณล่ะ
เพศชาย
สูงเท่าไหร่นะ
170 บวก
อยู่ที่ไหนหรอ
ห้องนีออน
จุดเด่นล่ะ
ชอบแกล้งคน
ไหนๆก็ลองพากย์เสียงสักหน่อยสิ
มุสกามิสกามิกกี้เมาส์
ไลฟ์ที่ไหนอ่ะ
YouTube
ทักทายว่า
ยังอยู่อีกเหรอ
จากลาล่ะคะ
ไม่อยู่แล้วนะ
โอชิมาร์กล่ะ
ใจเขียวกับตัวโน้ต
#ไลฟ์
ไคโตะกรีนเฮด
fan art ล่ะ
ไคโตะกรีนเฮด FA
fan name ล่ะคะ
กินคิดไม่ออก
สิ่งที่ชอบล่ะ
สีเขียว
ของที่ชอบ
เล่นเกม
ถนัดอะไรอย่างนั้นหรอ
พากย์เสียง
ลองบอกรักสักหน่อยได้มะ
รักที่สุดเลยนะ
ชอบทานอะไรเหรอคะ
ผัดกะเพรา
ชอบดื่มอะไรเหรอ
มะพร้าวนมสด
ชอบมังงะแนวไหน
ต่างโลก
แนวอนิเมะล่ะ
แฟนตาซี
เกมสุดรัก
เกนชิน
เพลงที่ชอบล่ะ
ฮารุจิออน
ไม่ชอบอะไรหรอ
ไขมัน
นับถือใครอยู่
ฮาร์ดร็อกเกอร์
ความฝันของเธอล่ะ
มีเพื่อนเยอะ
ในตอนท้ายนี้ช่วยพูดอะไรสักหน่อยนะ
ๆ ยังอยู่อีกเหรอ ถ้ายังอยู่กันขนาดนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย